สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ออกหน่อมาอีก แล้วนะครับนี่ เรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นไผ่ ซางจีนนะครับ นะ ที่ผมดูเหมือน เหมือนว่าเป็นไผ่ขนาดกลางนะครับแต่ว่ามีคอมเมนต์ ท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าจัดอยู่ในไผ่ขนาดใหญ่ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่มาให้ข้อมูลนะฮะ ผมก็ ดูตามลำนะมันอาจจะ ยังไม่ใหญ่นะ ของผมยังไม่ใหญ่ ซางจีนนะครับ นะ เป็นหนึ่งในไผ่ลำแกร่งนะเห็นเขาว่างั้น นะครับตอนนี้ออกหน่อมาแล้วฮะนี่ ออกหน่อมาอีกหนึ่งหน่อนะครับ ในช่วงที่มันร้อนจัดๆอย่างนี้ยังออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ละ พันธุ์นะยังออกมาอยู่ นะครับ คราวที่แล้วนี่ก็เป็นไผ่ซางงุ่นที่ออกมานะ อ่าแต่นี่ซางจีนนะครับซางจีนออกมาแล้ว รู้สึกว่าหน่อจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ อ่าจากพวกนี้เนี่ยเนี่ยที่เป็นลำเนี่ยไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิม ผมว่าช่วงหน้าฝนมันน่าจะใหญ่บลึ้มเลยนะ อ่าเนี่ยผมก็ตอนไว้แล้วนะแต่ไม่ขึ้นครับเป็นเดือนแล้วนะ รากไม่ออกนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร เนี่ย ไม่ออกรากเลยนะครับ หรือมันตอนไม่ได้ก็ไม่รู้นะเออพันธุ์นี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ต้องขุดเง่าหรือเปล่า นะครับ แต่มันก็แตก นะเนี่ย แตกหน่อออกมาจากลุ่มตอนแต่ไม่มีราก อืมเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ อาจจะตัดชำเลยก็ได้นะครับ นะอาจจะเอาวิธีใหม่นะครับ ยังไงก็ไม่ออกแล้วนะครับผมจะตัดชำเลย อ่าควบแน่นก่อนแล้วก็ชำนะครับไม่แน่นะ จะได้ผลพอควบแน่นก่อนเนี่ยได้ผล ตลอดเลยนะครับ ผมสังเกตดู ไผ่ประเภทนี้นี่ใบมันจะหนา นะครับใบเยอะมาก แล้วก็ใบใหญ่กว่าไผ่ประเภทสร้างไผ่ ประเภทไผ่เลี้ยงนิดหน่อยนะ ใบจะใหญ่กว่านิดนึง นะครับ แต่ก็ไผ่ซางหม่นก็ยังใหญ่กว่าอยู่นะสำหรับใบนะ แต่ใบเป็นพุ่มหนามากนะครับเนี่ยแตกขึ้นไปแล้วมันแตกออก แตกจากกิ่งอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ แตกออกมาเยอะ เยอะเป็นพิเศษกว่าไผ่ชนิดอื่น นะกิ่งของกิ่งเนี่ยแตกออกมาเยอะมาก นะยิ่งเป็น ตรงข้อต่อนี่เห็นไหมครับเป็นพุ่มใหญ่เลย นะครับ เป็นพุ่มใหญ่เหมือนกับ พวก เอ่อข้าวหลามกับแดงอะไรพวกนั้นนะพุ่มใหญ่เลยนะ ผิดจากไผ่ซางทั่วไปนะ นี่คือข้อแตกต่างหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมตอนไม่ได้ผลนะ เป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ย ใช้วิธีใหม่นะครับ ตัดออกมาชำเลย นะครับ ผม ออกไอเดียใหม่แล้วนะ เนี่ยจะเอาลำนี้ไปเป็นตัวทดลองนะครับ ลำนี้ก็เป็นแบบมีอะไรกินอย่างเงี้ย แต่ตามันยังแบบ งามนะครับตางามนะครับ ตายังดีเขียวๆเลย เดี๋ยวจะไปควบแน่นก่อนนะครับ ควบแน่นแล้วค่อยมา ตัดชำ แหมหน่อออกมาอยากชิมเหมือนกันนะ ผมว่าอาจจะชิมสักหน่อก็ได้นะครับปีนี้เพราะว่า โอ้ลำแม่เยอะแล้วนะครับผมทำลำแม่ไว้ตั้งหกลำนะ อ่า แต่ตัวนี้นี่จะขุดนะ ตัดชำเสร็จแล้วก็ขุดขุดเง่านะครับไปปลูก ให้มันเหลือสักห้าลำ นะครับรอไว้เป็นต้นแม่ในปีต่อไป นะครับกิ่งก็เยอะอยู่ จะลองดูนะครับ อ่า คลิปนี้พามาดูหน่อ นะครับว่ามันออกเรื่อยๆอยู่ขอให้มีน้ำนะครับออกเรื่อยๆ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
โปรดเคลียร์เส้นทางหน่อย จะปล่อยใจด้วยกัน ต่อให้พบเจอเนินชันแค่ไหน ถอดดูหัวใจนักปั่น มุ่งมั่นสู่เส้นชัย จะเป็นที่หนึ่ง